ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Guest Cosplayer จากญี่ปุ่นของเราคุณอากิระโคโนมิ โดยคุณอากิระโคโนมินะครับเป็น Guest Cosplayer จากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นหนึ่งใน guest ที่จะมาร่วมงานของเราในครั้งนี้นะครับส่งตรงจากประเทศต้นตำรับเลยทีเดียวนอกจากนี้เนี่ยยังเป็นตัวแทนของประเทศญี่ปุ่นนะครับในปี สองพันเจ็ด และ สองพันสิบ ในการประกวด World Cosplay Summit การประกวด Cosplay ระดับโลกรวมไปถึงยังมีผลงานพากย์เสียงด้วยนะครับเป็นนักพากย์ด้วยนะคนนี้กับผลงานของแอนิเมชันที่มีชื่อว่า อินาซุมะ อีเลฟเว่น หรือว่านักเตะแข้งสายฟ้าโดยบทที่เธอรับนั่นก็คือนภาลาดำหรือว่ากัปตันทีมชาติไทยนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าอ่ะในโอกาสนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเชิญคุณล่ามมาด้วยแล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะอยากให้ทางคุณโคโนมิเนี่ยเหมือนกับแนะนำตัวเองกับผู้สื่อมวลชนของเราแล้วก็แขกผู้มีเกียรติของเราด้วยนะครับ
ได้ค่ะ はい、では会場の皆さんに自己紹介をお願いします。
はい、えー、สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะどうもこんにちは、えー、私は Konomi Akira です。えー、今日はタイの皆さんに会えてとても嬉しいです。どうもありがとう。
ก็สวัสดีค่ะทุกคน Konomi Akira ค่ะ วันนี้ก็ได้มาเจอทุกคนที่นี่ก็ดีใจมาก ขอบคุณที่มาค่ะ
อ่าโอเคครับผมและสำหรับทางคุณอากิระเองเนี่ยก็คือเป็น Cosplayer จากญี่ปุ่นนะครับอยากทราบว่าสำหรับวงการ Cosplay ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยส่วนตัวทางคุณอากิระเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
あの日本のプレイヤーとしてあの日本のコスプレ界を見てあのどう思いますか？
あ、日本のコスプレ界は今すごく変わりました。えーと、最初写真を撮ってみんな遊んでたんですけど、最近はやっぱりステージをするコスプレイヤーのチームが増えてきて、日本でも本当にコスプレサミットとか、あとアニメソングのステージをするコスプレイヤーがとても増えてきて、コスプレであのプロとして稼いでるコスプレイヤーが今どんどん日本でもたくさん出てくるようになりました。
ก็สมัยก่อนเนี่ย Cosplay ที่ญี่ปุ่นนะเขาก็จะเหมือนเป็นการถ่ายรูปเล่นๆกันเป็นกันเองกับเพื่อน แต่ในช่วงเนี้ยเขาก็เริ่มมีการแบบโปรขึ้น คือมีเวทีมีโชว์หรือแบบอันนี้ซองอะไรเงี้ยค่ะเหล่า Cosplay ก็จะมีขึ้นแสดงกันเยอะขึ้นแบบเหมือนเป็นทางการมาก
そう、私も Cosplayer だけど、あの、脚本とか書いたり、あの、ステージの脚本を書いたり、声優をやったり、ラジオをしたり、あの、あと、プロデュース、ね、アイドルのプロデュースをしたり、コスプレだけじゃなくて違うことがたくさん Cosplayer ができるような世界に今日本はなってます。
โอเค
ก็เหมือนอย่างอากิระซังที่เขาเป็น layer เหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ตอนนี้ไม่ได้แค่แต่ง Cosplay แต่ว่ามีทั้งเอ่อแต่งเพลงเป็นนักพากย์การ์ตูนแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
อ่าครับผมนี่ก็คือเป็นมุมมองนะฮะจาก Cosplayer นะครับที่มาจากประเทศต้นตำรับจากญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วสำหรับ Cosplayer วงการ Cosplay ในประเทศไทยเนี่ยทางคุณอากิระมองว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
タイの Cosplay 界だったらどう思いますか？
いや、びっくりしました。 <laughs> すごい。あの、初めてタイに来たのがにせんはちねんに、あの、ちょうどフェイと一緒にイベントに出て、で、初めてのタイの友達がフェイなんですけど、もう、その時は全然みんなコスプレもそんなにやってなくて、アニメグッズなんかみんな買えなかったから、もうこんな立派なアニメイトができていて、本当にあの、アファも開催できるっていうのは本当に素晴らしいことだと思います。あとすごくもう、タイの Cosplayer のこのレベルがものすごく上がってて、本当にみんな一生懸命努力してるんだなっていうのが分かって、もうすごいですね。タイはこれからもどんどん盛り上がっていくと思います。
แล้วก็เขาเคยมาไทยครั้งแรกตอนปี สองพันแปด ตอนนั้นก็ได้รู้จักกับคุณยูจีนเฟย์นะคะเป็นเพื่อนคนแรกของเขา ก็ในช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีคน Cosplay เยอะเท่าทุกวันนี้ แล้วก็คนก็ยังไม่ได้ซื้อของพวกบูธของอนิเมะเยอะเท่าทุกวันนี้ คือเดี๋ยวนี้มีแบบทั้งอนิเมะมาเปิดที่ไทย แล้วก็มีงานอาฟามาเปิดด้วย ก็รู้สึกว่าสุดยอดมาก แล้วก็ Cosplay เลเวลการ Cosplay คนไทยก็สูงขึ้นเยอะมาก ก็ตกใจมาก ก็คิดว่าจากนี้ไปก็คงยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับผมถ้าอย่างนี้เดี๋ยวอยากให้ทางสุดท้ายนี้นะ อยากให้ทางคุณอากิระเนี่ยฝากไปถึงแฟนๆ เพื่อเชิญมาที่งาน Anime Festival Asia ของเราหน่อยครับ
では最後にファンの皆さんにあの一言お願いします。アファの。
はい。えー、タイの皆さん、いつも本当にどうもありがとうございます。えー、実はタイに来るのはななかいめで、で、初めてやった声優のキャラクターもタイのこの役で、本当にタイには何かご縁があるとしか思えないので、私もこれからどんどんタイのコスプレ界に貢献したい、していきたいと思います。なので、またはちがつエーエフエーで一緒に遊びましょう。どうもありがとう。
ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากมาโดยตลอด แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความพันแปลกๆกับประเทศไทย คืออย่างตัวละครในอนิเมะที่เขาได้พากย์เป็นตัวแรกนี่ก็เป็นตัวละครคนไทยนะคะ ในเรื่องอินาซุมะอีเลฟเว่นเพราะงั้นก็ดีใจมากที่ได้มีส่วนร่วมกับประเทศไทยเกี่ยวกับการ Cosplay ในครั้งนี้ ก็เจอกันนะคะเดือนสิงหาคมที่งาน เอ เอฟ เอ ค่ะ
เอาละครับผมขอบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ คุณอากิระโคโนมินั่นเองนะครับ Thank you very much, Miss Akira Konomi. It's our pleasure to have you here and hope to see you on the show day.
ขอบคุณค่ะ
Thank you. ขอบคุณครับありがとうございます。